สวัสดีครับ ผมนาย santi chai อัครพานุวัฒน์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับผม และเป็นแพทย์แผนไทยหน่วยบริการเขตสองครับ ประจำอยู่หน่วยบริการโชคชัยครับผม มาดูข้างในกันนะครับ ดูข้างในคลิปกันว่าผมมีหน้าที่อะไรบ้าง เชิญติดตามชมครับ กับผมนะครับ นาย santi chai อัครพานุวัฒน์ มีหน้าที่จัดการเรียนการสอนในหน่วยบริการ โชคชัย ซึ่งจะส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะทางวิชาการ ทักษะทางสังคม ทักษะการช่วยเหลือตัวเอง ทักษะด้านภาษา มีกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กิจกรรมห้าสอ สอน เกี่ยวกับ ทักษะ ทางด้านแพทย์แผนไทย การบริหารร่างกาย การขยับกล้ามเนื้อ สำหรับ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหว มีกิจกรรมยืดเหยียด กล้ามเนื้อข้อต่อ กิจกรรมสอนเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร ออก เยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนตามโครงการปรับบ้านเป็นโรงเรียนปรับพ่อแม่เป็นครู ณ หน่วยบริการ โชคชัย หน่วยบริการหนองบุญมาก หน่วยบริการจักราช หน่วยบริการห้วยแถลง และหน่วยบริการเฉลิมพระเกียรติ ลงพื้นที่ทำ กายภาพ นวด ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ มีกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียน ต่างๆ อาทิเช่น การทำจิตอาสา การร่วมงาน บวงสรวงอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี วันพ่อ วันปิยมหาราช เป็นต้น ทำกิจกรรมจิตอาสา รักษาทรัพยากร ของหน่วยงานราชการ
เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ได้ดูคลิปจบแล้วนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นหน้าที่บริบทเบื้องต้นนะครับที่กับผมได้ทำไปในรอบหกเดือนที่ผ่านมาครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ